สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับ KruWipha สอนคณิตนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายนะคะ วันนี้เด็กๆจะทำลงแบบฝึกหัดนะคะ แต่ก่อนที่จะทำเด็กๆตั้งใจฟังคุณครูนิดนึง คุณครูจะยกตัวอย่างสองข้อนะคะ ไม่นานเด็กๆต้องมีสมาธินะคะทำความเข้าใจไปพร้อมกันเนาะอ่ะเริ่มเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ สี่ร้อยแปดสิบหกลบสองร้อยเก้าสิบสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สี่ร้อยแปดสิบหกลบสองร้อยเก้าสิบสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม มันเป็นการลบแบบเป็นการตั้งลบใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้องมีวิธีทำค่ะ ขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะคะ วิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ การ ลบนะคะ เราจะใช้เลขมากเป็นตัวตั้ง ซึ่งจากโจทย์นะคะ เลขมากเป็นตัวตั้งอยู่แล้ว เรานำตัวตั้งมาเขียนในบรรทัดเดียวกันกับวิธีทำนะคะ สี่ร้อยแปดสิบหก นะคะ สี่ร้อยแปดสิบหก คือตัวตั้งนะคะ ใส่เครื่องหมายลบนะคะ ตามด้วยตัวลบคือ สองร้อยเก้าสิบสาม ตัวลบเราจะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ เมื่อเราเขียนตัวตั้งแล้วก็ตัวลบเสร็จแล้ว เราจะทำการลบนะคะ โดยเราจะเริ่มจากหลักขวามือสุดก่อน คือหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยเป็นเลขหก ลบเลขสาม เด็กๆจำไว้นะคะ เลขมาก ลบเลขน้อย ลบได้ ฉะนั้นหกลบสามลบได้นะคะหกลบสามก็ได้สามนะคะหกลบสามเหลือสาม หลักหน่วยเสร็จแล้วขยับมาที่หลักสิบ หลักสิบเป็นเลข แปด ลบเก้า แปดลบเก้าลบไม่ได้นะลูกแปดลบเก้าลบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเลขแปดมีค่าน้อยกว่าเลขเก้า เหมือนเราไปเซเว่นนะคะ เรามีเงินแปดบาท เราจะไปซื้อขนมเก้าบาท พี่พนักงานให้ซื้อไหมคะ มีเงินแปดบาท อยากกินลูกอมเก้าบาท ซื้อไม่ได้นะคะ อ่า ฉะนั้นเราก็จะทำการยืมนะคะ ยืมในหลักถัดไปคือหลักร้อย ซึ่งเป็นเลขสี่ จะไม่เหลือสี่แล้ว เพราะว่าให้ยืมไปหนึ่งก็จะเหลือสามใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ กลับมาที่หลักสิบ หลักสิบก็ไม่เหลือแปดแล้วค่ะ เพราะว่า ยืมเขามาแล้วตัวก็จะเพิ่มขึ้นก็เป็นสิบแปด นะคะ ทีนี้ ดูที่หลักสิบเหมือนเดิม สิบแปดลบเก้าลบได้แล้ว เพราะว่า สิบแปด มันมากกว่าเก้าแล้วนะคะ สิบแปดลบเก้าลบได้ ให้เอาเก้าไว้ในใจ แล้วนับต่อไปให้ถึง สิบแปด เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นับไปทั้งหมด เก้า นะคะ ดังนั้น สิบแปด ลบ เก้า เหลือ เก้า นะคะ เสร็จแล้วหลักสิบขยับมาที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็นเลข สาม ลบ สอง เลขข้างบนนะคะ ตัวเลขสีแดงนะคะ สาม ลบ สอง ลบได้ สาม ลบ สอง เหลือ หนึ่ง นะคะ บรรทัดตอบให้ขีดเส้นใต้ สอง เส้น เสร็จแล้วอย่าลืมตอบขีดเส้นใต้ สอง เส้น ตอบเป็นตัวเลขไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ต่อกันที่ข้อสองนะคะ ข้อสอง เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ลบ สามร้อยสิบเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่สอง เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ลบ สามร้อยสิบเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อ่ะ เหมือนที่คุณครูบอกว่ามันเป็นการลบโดยการตั้งลบ ดังนั้นมันจะต้องมีคำว่าวิธีทำ ซึ่งวิธีทำต้องขีดเส้นใต้ สอง เส้นนะคะ เราจะนำตัวตั้ง ตัวตั้งของเราคือ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม มาเขียนบรรทัดเดียวกันกับวิธีทำนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ครูจะไม่เขียนตัวเลขชิดกันนะคะ ครูไม่เขียนตัวเลขติดกัน แต่ว่า KruWipha จะเว้น หนึ่ง ตัวอักษรนะคะ ตามด้วยเครื่องหมายลบ วิธีลบตามด้วยเครื่องหมายลบนะคะ ตามด้วยตัวลบ ตัวลบคือ สามร้อยสิบเจ็ด เขียนตัวลบเสร็จแล้ว อย่าลืมขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ ทีเนี้ยเมื่อเราเขียนตัวตั้งเสร็จแล้ว ตัวลบเสร็จแล้ว เราจะทำการลบ อ่า เราจะทำการลบ วิธีลบเราก็จะเริ่มจากหลักขวามือสุด หลักขวามือสุดคือหลักหน่วยลูก หลักหน่วยเป็นเลขสามลบเจ็ด สามลบเจ็ด ลบไม่ได้ เพราะว่าเลขสามมีค่าน้อยกว่าเลขเจ็ด นะคะ ทันนะ สามมีค่าน้อยกว่าเจ็ด ลบไม่ได้ เราก็ต้องยืม หรือกระจายนั่นแหละค่ะ มันเป็น อ่า มันเป็น ลักษณะเดียวกันเนาะ แต่ใช้ คำต่างกัน เพราะว่าถ้าเป็นกระจาย มันจะกระจายในหลักสิบมาหนึ่งสิบ เนี่ย มันจะงง ครูใช้ยืมเลยนะคะ ครูใช้การยืมเลยเนาะ อ่ะ ยืมจาก หลักสิบ ใช่ไหมคะ หลักสิบ ให้ยืมไปก็ไม่เหลือห้าแล้วนะคะ ยืมไปก็จะลดลงหนึ่งเหลือสี่ หลักสิบเหลือสี่ใช่ไหมคะ ถอยกลับมาที่หลักหน่วย หลักหน่วยก็ไม่ใช่สามแล้ว เพราะว่ายืมเขามาแล้ว ตัวเองก็จะมีเพิ่มขึ้น ก็กลายเป็นสิบสาม ก็จะได้ สิบสามลบเจ็ด ทีเนี้ยลบกันได้แล้ว เพราะว่า สิบสาม มันมากกว่า เจ็ด สิบสามลบเจ็ด เราเอาเลขเจ็ดไว้ในใจ แล้วนับต่อไปให้ถึง สิบสาม เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เรานับไป หก ฉะนั้น สิบสามลบเจ็ด เหลือ หก เสร็จแล้วหลักหน่วย ขยับมาที่หลักสิบ หลักสิบ ดูเลขสีแดงนะคะ เลขสี่ข้างบนนะคะ เหลือสี่นะลูก สี่ลบหนึ่ง เหลือสี่ สี่ลบหนึ่ง ลบได้ เพราะว่าสี่มากกว่าหนึ่ง สี่ลบหนึ่ง มีอยู่สี่ เอาออกไปหนึ่ง ก็เหลือสาม ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วหลักสิบ ขยับมาที่หลักร้อย หลักร้อยลบกันได้เลยนะคะ เพราะว่าเลขเจ็ดมีค่ามากกว่าเลขสาม เจ็ดลบสามลบได้ ดังนั้น เจ็ดลบสาม มีอยู่เจ็ด เอาออกไปสาม เหลือสี่ ได้คำตอบแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้น แล้วก็ตอบขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนกัน เวลาตอบให้ตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ สี่ร้อยสามสิบหก เสร็จแล้วทั้งสองข้อ ให้เด็กๆทำงาน ตามที่คุณครูมอบหมายแล้วส่งงานด้วยนะคะ ไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ